You Happy birthday to you
เดี๋ยวก่อน
ได้ไงอ่ะ
ตบมือดิดิวมันมองจ้องแล้วกู
เอาได้แล้ว
ดิว ดิว
มันก็มาเป่าดอก
จ้องแล้วเออ
Happy birthday
ละ
เสียงแปลกมาก
เอาเร็ว
อธิษฐานนี้ เอาเด้ เรียนเก่งๆ
เอาเปล่าเร็ว
เป็นเจ้าคนนายคน
เอ้ยคนมันมอง
มันยืนเดี๋ยววะ
เอาโมเปล่าเร็ว
เอา
โอ้โหนั่งกินตุ้ย
ปากแล้ว
เอาที่ท่าเร็ว
เอาเต้นก่อนค่อยเป่าเอาเร็ว
โอ๊ย
พอใจเต้นก่อน เต้นก่อนเร็ว
เร็ว
แน่ไม่ให้เป่าไม่เต้นไม่ให้เป่า
เอาแล้วเอาแล้ว
เร็ว
เอาเร็ว
เอา
เร็ว
เอาแล้วอีนี่เป่าแทน
เดี๋ยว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 มันมาเดี๋ยว
เอาเร็วเต้นก่อนเร็ว
นี่มันยังไม่ยังไม่รู้ว่ากินได้นะ
มันว่างอันนั้นแล้วไม่ใช่แล้ว
มันว่างแล้วเนี่ย
ยังไม่รู้ว่ากินได้
เออ
เอาพอเป่าเป่าเป่า
เอ
อ้าว
ใกล้ๆดิเป่าใกล้ๆ
เอ
อ้าว
เดี๋ยวผม
อ้าว
เอโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาเอง เอาเอง
เอาเร็วเอาเร็ว
เอาเอาหมอเป่าเร็วเอาหมอเป่าเร็ว
มาใกล้ เอา
เอ้ย
เอาหมอมั่งเอาหมอมั่งเร็ว
โอ๊ยโอ๊ย
อ้าวตายอันนี้หมดลม
เอานั่งเก่งด้วยนะโอโมนั่งเก่งด้วยนะ
เร็วเอาหมอมั่งเร็ว โอ้นังเก่งเลยอะ
เอาเร็ว
เดี๋ยวกันยิงแล้วเนี่ย
เออว่าถ้าใจอ่ะหืม
เอ้ยเป่าอีก ยังไม่ดับเลย ผม
หมดละ
จับผมด้วยตู้จับผมไว้
เอาเร็ว เอาเร็ว
เอาเร็วโมเร็วเป่าเร็ว
เอาเร็วเอาหมอเป่าเร็วเป่า
เปล่าเร็วช่วยเปล่าเร็วช่วยพี่
เป่า
เอาเป่าเร็วปูดก่อน
เป่าเร็วเป่า
อ๋อ
เอาปูด
ทีนี้
ให้
ก่อนเร็ว
ไปตรงนู้นแหละ
ให้น้องให้น้องมันมั่งให้น้องมันมั่ง
เอาเป่าดิเอาเร็วปูดก่อนปูด
เอาเป่าเร็ว โมเป่า
เป่า
ปูด
หัดไว้เร็ว
เฮ้ยระวังไฟไหม้ผมครับ
ช่างมัน
เอาเป่า
เอาเร็วปูด
โอ้ยเปล่า
เอาเป่า
ปูด
ช่วยเปล่าเร็ว
เป่า
เอาเป่าดิเป่า
เอาพอใจช่วยเปล่า
พ่วงเร็ว เร็ว หัดไว้เร็วเดี๋ยววันที่ยี่สิบสองยี่สิบอะไรนะ
เออ เออ
หัวมันนี่แดง
มันทำลายหยดไปแล้ว
เฮ้ยแต่น้ำจิ้มยืดใส่
ทำลายหยดไปแล้ว
นั่นน่ะ
น้ำจิ้มยืด
เอาเป่า
เอาเป่าเร็วโอ้หมอเป่าที่เร็วเร็วข้ามอยู่นี่นะกู
อ้าวก็ไม่ดับ
เป่าดิเร็ว
มันห้องปูเลย
เอาเป่าให้ดับเร็ว
เอ้ยหมดละ
ข้ามโม
เป่าว่าเร็วเป่า
เอาหมอเป่าพุ่งเร็ว
เอาเป่า ปูดเอาปูดกันเออเอาเร็ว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 
เอาเป่าเออเออเออ
เอาเร็วปูดกัน
เออเออ
เละเละ
เอ้
เป่าเลยเป่าเลยส่งให้ยายมันดู
ย โอ้โห
โอ้
เออ
เก่ง
birthday to you ดิวจิ
เอาเป่าเร็ว
ดิว
เปล่าเร็วได้กินเร็ว
เอาเป่าดิเร็ว
ใช่ไฟสิ
หมดละ
ใช่ตรงไฟด้วยเป่าดิ
หมดละ
โอ๊ย
ร้อน
ร้อน
มันร้อน
โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วโอ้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 
เอาพอจะได้กิน
เอ
เอา
เอ๊
ะ
โอเคเสีย
อ
นี่เปิดไฟวะ
ไฟเลย
เปิดไฟละอันนี้ปิดด้วย
ไฟ ปักดำมันอะ
มันปวดตา
เออร้อน
หมดแล้วไม่เค้กแล้วไม่